เปิดภาพล่าสุดอ๊อด โอภาสอดีตสามีแก้วอภิรดีหลังป่วยหนักโรคหายากค่ารักษาปีละล้าน และเป็นที่ทราบกันดีว่าอ๊อด โอภาสได้พบรักกับนางเอกสาวแก้วอภิรดีภวภูตานนท์ และใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอยู่หลายปี มีลูกด้วยกันทั้งหมดสามคนก่อนจะหย่าขาดกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยให้เหตุผลวว่าเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากหนี้สินในการทำธุรกิจ ปัจจุบันเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะคิดถึงอดีตนักร้องดังในตำนานอย่างอ๊อด โอภาสกันว่าเป็นอย่างไร ซึ่งขณะนี้ อ๊อด โอภาสได้ป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายแต่ว่าประคับประคองให้ไม่แย่ลงได้ หากดูแลไม่ดีอาการมันจะหนักขึ้นอาจถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตเลยก็ได้ ซึ่งทางด้านอดีตภรรยาอย่างแก้ว อภิรดีและลูกๆทั้งสามคนต่างก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดโดยอ๊อด โอภาสได้ป่วยเป็นการอักเสบของข้อ โดยอาการป่วยของอ๊อด โอภาสเกิดจากภูมิต้านทานในตัวเองมีปัญหา มีทางเดียวคือผมต้องผ่าตัดคอ เรามีกระดูกคอหลายๆซี่ตอนนี้ประมาณสองข้อผมติดละ คือถ้ามีอุบัติเหตุชนข้างหลังผมคอหักเลย ผมเป็นโรคกระดูกไขข้อแบบยึดติดไม่มีอะไรทับเส้นประสาทวิธีการเดียวที่จะแก้ได้คือต้องผ่าตัด แต่การผ่าตัดตรงนี้ถ้ามันไม่หนักหนาถึงขนาดใช้ชีวิตไม่ได้จริงๆไม่มีคุณหมอท่านไหนอยากทำผมก็ไม่อยากทำ เพราะมันเสี่ยงค่าใช้จ่ายก็สูง เพราะการผ่าตัดคอตรงนี้มันจะลงไปถึงกระดูกสันหลังถ้าพลาดก็มีสิทธิเป็นอัมพาต ผมหาอยู่เยอะมากกว่าจะเจอว่าตัวเองเป็นโรคอะไร เสียดายที่เจอช้าไปหน่อยเร็วกว่านี้ก็มีโอกาส ตอนนี้บางทีก็ใช้ยาฉีดฉีดปุ๊บก็ดีขึ้นทันทีเลยแต่ค่ายาสูงมากเข็มหนึ่งประมาณห้าหมื่นครับเมื่อสอง ปีที่แล้วผมฉีดสองอาทิตย์ครั้งเฉลี่ยเดือนละสองเข็มก็ตกเดือนหนึ่งก็แสนกว่าบาทแล้วมีค่ายากินอีก ตอนนี้หยุดฉีดแล้ว